โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสน้อย ชาแนล นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเทวนาถนะ แพตช์นี้ก็โดน nerf มาซะด้วยนะฮะ เกมนี้เราก็สุ่มเจอกับอลิซเม็ดส้มด้วยนะ อลิซวันเดอร์แลนด์นะฮะ มีใครรู้จักไหมฮะ น่าจะเป็นคนดังจาก TikTok นะฮะ คุ้นๆชื่อนี้เหมือนกันนะ โอเคครับ เราชนเลนกับสจวตนะ หรือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะฮะ ใครจะเรียกยังไงก็เอาตามที่สะดวกแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็กดเลนเขาได้อยู่นะ แต่เวล 4ก็ไม่รู้ใครจะกดใครนะ <laughs> จบบน โอเค เราต้องระวังนะ เพื่อนติ๊กให้แล้วว่าจบบนนะ ประมาณเวล 3นะ timing ป่าเขาก็จะขึ้นมาจบบนพอดีนะ ตอนนี้เวล 2 โอเค
Enemy has been defeated.
ใน minimap ฟาร์มเขาจะอยู่ตรงกลางนะ ว่า ต่อไปออกเป็นคีย์นะฮะ สรุปเขาเรียกตัวอะไรเนี่ย นกเหรอครับ โอเค เราจะดูสจวตนะ ถ้าเขากล้าเล่น แสดงว่าฟาร์มเขาขึ้นมาแล้ว โอเค น่าจะมาแล้วนั่นไง เฮ้ย รู้ได้ไงวะ แปลกๆ พี่แกก็เป๊ะเกินเมื่อกี้
ถูกโจมตี
อุ้ย ตกใจหมด
You have defeated an enemy. An enemy has been
อะไรของเขาเนี่ย เกินไปละ เลี้ยวมาคนนี้ ไม่ธรรมดา
Nice assisting.
ใจหายใจคว่ำหมด มายังกับผี ฟุบวับฟุบวับ อันตรายจริงๆ
Your team has destroyed a tower.
610 บาท โอเค
ฉันจะส่องแสง
เก็บตังค์ครับ
กลืนกินพวกคุณ
รอเพื่อนมาซ้อนนะ ไม่จำเป็นไม่เสี่ยงนะ โอเค ได้ดาบคีมาแล้วนะฮะ นี่ฮะอลิซเม็ดส้มนะ นานๆทีนะฮะ เม็ดส้มจะอยู่ฝั่งเรา เจอแต่ฝั่งเขานะ อุ้ย เกือบไป โอเค เดี๋ยวบอกเพื่อนสลับเลนนะฮะ เขาเอามังกรวะเนี่ย อุ้ย ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> นิดเดียว โอ้ แค่มิลเดียวเองเมื่อกี้ ก็เสียดายเลย โอเค เดี๋ยวเราสลับเลนดีกว่านะ เหมือนออฟเราจะวาร์ปขึ้นมาสลับแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อนนะ เหมือนเพื่อนจะโดนฮะ โอเค รอดอยู่ โอเคครับ เราเคลียร์กลางเสร็จเราลงไปล่างเลยนะ โอเคฮะ ต่อไปเป็นสลิสติงนะฮะ เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่ม critical ด้วยนะ ขอแล้วกันนะฮะ คลิปเล็กตัวนี้ โอเค เจอเป็นโอเมนนะฮะ offlane เหมือนเขายังไม่รู้นะว่าเราสลับเลนแล้วนะ ulti โดนนะนะ เดี๋ยวล่อให้ฟาร์มเรานะ เหมือนเขาจะรู้ โอเค เอาป้อมเลยดีกว่านะฮะ อุ้ย แต่ฟาร์มเราสุดไง โอเค สวยครับ อุ้ย คลิปหมดพอดีนะ เราถอยดีกว่านะฮะ หาตังค์นะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราดักตรงนี้นะ เผื่อมีคนหลงมา หุ้ย ตกใจหมด มันแปลกๆแล้วนะทีมเนี้ย เช็คพุ่มจริงวะเนี่ย อุ้ย ไม่ถึงวะ มาถึงปาดเลย แปลกๆ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนเราเอา dark นะ โอเค เดี๋ยวเราตีช่วยนะฮะ สวยครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
เมดเขาเป็นบอนนี่นะ อุ้ยเร็วมะ มานาหมดนะเนี่ย โอ้โห ปาดโคตรเจ็บเลย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห เดี๋ยวมาอีกละ
You have defeated an enemy.
Double kill ครับ
Your team has destroyed a tower.
ตีเข้าปะเนี่ยมังกรเอา dark แล้วอ่ะ ตีไม่ค่อยจะเข้าเลย
Has destroyed a tower.
โอเค
ดีมาก
โอ้รู้ทันนะโจ๊กเกอร์ แต่ก็ไม่รอดนะ ยังไงดีเพื่อนๆ ถอยดีไหม ไม่มีคลิปละ เหมือนเร็วมาจะเอากลางแล้วนะเพื่อน
กำลังไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะ
An enemy has
โอเค สวยครับ ได้เร็วมา
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไหลว่ะทีมเรา โอเค จบได้ปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
น่าจะไม่ได้ เขาน่าจะเกิดก่อน อย่างน้อยก็ขอป้อมในแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้อะ เรียวม้าเกิดด้วย โอเค ค่อยๆเล่นไปแล้วกันฮะ ค่อยๆนวดไป เฮ้ย โอ้ย เกือบไปนะเรา ยิงอยู่คนเดียวด้วย เอาเปล่าเพื่อน เจ็บแล้วนะ โอ้ฟิกเล่นเลย เรียบร้อยเมดเรา อุ้ยจะตายเอาแล้วนะ ถอยก่อน เหมือนฟาร์มเราจะไปเอา dark นะ มา เราเอา dark ดีกว่านะฮะ อุ้ยเร็วมะ โอเค
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง เรียก Dark Slayer ออกมา
โอเค เพื่อนเราปล่อย Dark แล้วนะฮะ ต่อไปผมจะออกเป็นเฟเรทูธนะ เพิ่มความแรงเลย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
มาลอต อีสวยครับ อิกกี้นะ โคตรมีประโยชน์อะ late game วาง bomb ทีคือ อุ้ย ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวมายังไง โอ้คลิปหมด แต่เลนล่างคลิปเข้านะ
Has destroyed a tower.
จบได้เปล่าเพื่อน
An enemy has been
ยิง โอ้โห
Ally has been defeated.
ยังจบไม่ได้นะฮะ ทีมเขากันดีจริง พี่ก็แรงเกินมาหลอด ทีเดียวครึ่งหลอดอะดูดิ ขอนะ โอเค เราเก็บตังค์ซื้อเฟเรทูธอยู่เพื่อน อันตรายวะเนี่ย เดี๋ยวเร็ว โอเค รีบไปหาซับดีกว่านะ อยู่คนเดียวมันเสียว เก็บตังค์ฮะ โอ้โห มายังไงเนี่ย แปลกๆว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเรียวมา เขารีในพุ่มนะเมื่อกี้ นึกว่าผมคิดไปเองคนเดียวนะ ซับผมก็ร้องเหมือนกันแล้ว รู้ดีจัง โอ้โห ไอเราก็ว่าอยู่แปลกๆตั้งแต่ต้นเกมละ มาหลอดอีกตัว แปลกๆ ไอเราก็คิดว่าตัวเองคิดไปเองนะ แต่เพื่อนก็ร้องด้วยเมื่อกี้ชัดเลย ผมว่าใช่แล้วล่ะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
รู้ดีไปทุกพุ่มเลยอ่ะ เพื่อนพิมพ์อะไรมาเนี่ย รู้ทุกเหลี่ยมเดิน <laughs> ชัดเจน มันแปลกๆตั้งแต่ต้นเกมแล้วล่ะ เอา Dark มาเพื่อน ถ้าเขาเห็นเราตี Dark นี่ใช่เลยนะเนี่ย เฮ้ย มาลอด ใช่แล้ว ใช่เลย
Enemy has been defeated.
โอ้โห ก็ว่าอยู่แปลกๆ มาถึงปาดในพุ่มเลย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เคลียร์คลิปไม่เคลียร์นะ เดินดุมๆมาเลย เห็นเราตีดาร์ก โอ้โห
An ally has been defeated.
เกินไป ทุกคนคิดว่าใช่ปะล่ะ
ฉันจะทำลายหัวใจ
ผมว่า100 เปอร์อะ อุ้ย
The Black Magic Genius!
จบได้ปะเพื่อน
Turn to ash!
ชนะได้โคตรสะใจเลยอะ เฮ้ย ทำไมห้าวแปลกๆเลียวมะ โอ้โห อ้อมสกายเลยนะ triple kill ครับ โอเค เกาะเกิดมาละ จบครับ โอ้ ยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาจะเอาเราปะเนี่ย โอเค
Your team has destroyed a
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเทลใน patch นี้นะ โดน nerf มานะฮะ และอีกอย่างนะฮะ อยากให้ทุกคนช่วยพิจารณานะ ว่าเรียวมะกับมาลอดเขามีฮาคิสังเกตหรือเปล่านะฮะ ขอบคุณเม็ดส้มนะที่แบก โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ